ตะลุยตลาดทุนนะคะพากันไปตะลุยมาหลายบริษัทแล้ววันนี้เป็นกลุ่มของเครือเนชั่นกรุ๊ปนะคะที่เตรียมแผนประมูลดิจิทัลทีวีนะคะไปติดตามได้ในช่วงตะลุยตลาดทุนค่ะ
ครับ เชิญครับ
ในปี 2556 ประเทศไทยจะพลิกโฉมวงการโทรทัศน์ด้วยการประมูลทีวีดิจิทัลค่ะ ซึ่งหมายความว่าหลังจากนี้ไปเราจะมีการเปิดเสรีการแข่งขันในระบบทีวีมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่เราเคยรับชมทีวีผ่านระบบอนาล็อกก็จะเปลี่ยนผ่านมาสู่ระบบดิจิทัลนะคะ และที่สำคัญค่ะเราจะมีทีวีที่เป็นฟรีทีวีเพิ่มขึ้นถึง 48 ช่องค่ะ แน่นอนค่ะคำถามที่ตามมาก็คือว่าจะมีกลุ่มไหนที่จะเข้าร่วมการลงทุนประมูลดิจิทัลทีวีบ้าง บริษัททุนมากมายที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่การประมูลดิจิทัลทีวีค่ะ และหนึ่งในนั้นมีเครือของ Nation Group นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย NMG NBC และก็ Nine ค่ะ ทั้ง 3 บริษัทในเครือของกลุ่ม Nation ก็เตรียมแผนที่จะระดมทุน 2,100 ล้านบาทเพื่อที่จะประมูลดิจิทัลทีวี
เมื่อไหร่เนชั่นจะมีทีวีเต็มรูปแบบของตัวเอง วันนี้มาถึงแล้วครับ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชม ท่านผู้ลงทุนที่เห็นว่า เอ๊ะ จะมีกลุ่มไหนในประเทศไทยเนี่ย ถ้าหากเปิดให้ทำทีวีเสรี ทีวี ที่ สามารถจะไปถึงทุกบ้าน ในเทคโนโลยีที่ล่าสุด ผมคิดว่าเนชั่นอยู่แถวหน้าเป็นหนึ่งในไม่กี่กลุ่มนะครับ ที่บอกว่า พรุ่งนี้ก็ทำได้เลย ฉะนั้นการเพิ่มทุนครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเสริม พลังทางด้านการเงิน อย่างอื่นเรามีครบถ้วนหมดแล้วครับ บุคลากรเนื้อหารูปแบบสำคัญที่สุดคือความน่าเชื่อถือว่าเนชั่นเนี่ยทำทีวีคนต้องการดู ฉะนั้นในการเพิ่มทุนครั้งนี้ NMG ก็จะเพิ่ม ในสูตรของ1ต่อ1ก็จะได้เงินทุนใหม่ 1,647 ล้านบาท ของ NBC 1ต่อ2 ก็จะได้ 1,061 ล้าน และของ Nine เพิ่ม 1 ต่อ 1 จะได้ 340 ล้าน และในสูตรนี้จะแถม Warrant ให้ ทุกคนที่ซื้อหุ้นใหม่ด้วยครับ
สำหรับเม็ดเงินในการลงทุนประมูลดิจิทัลทีวีในครั้งนี้ ทางผู้บริหารในเครือเนชั่นประเมินราคาประมูลขั้นต้นอยู่ที่ 1,400 ล้านบาท ทั้งหมด 3 ช่อง เงินลงทุนส่วนเพิ่ม 550 ล้านบาท รวมเม็ดเงินในการประมูล 1,950 ล้านบาท ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย 2,100 ล้านบาท
แต่วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ คือเรา เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ เงินกู้ถือว่าเป็นพระรอง แต่เงินทุนน่ะคือพระเอกนะครับ ถ้าเราไปพึ่ง เงินกู้เป็นพระเอกเมื่อไหร่ เวลาการแข่งขันที่รุนแรงเนี่ยนะครับ มันไม่ทันเขาครับ คือ ทุกคนก็เป็นนักลงทุน value investor มีหลายท่านนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดไว้เสมอนะครับ จะยิงช้างนะครับ ใส่ลูกกระสุนไว้เลยครับ รอไม่ได้ครับ ช้างวิ่งมายิงเลยครับ ตอนนี้ขอลูกกระสุนเท่านั้นเอง ถามว่าเงินเนี่ยนะครับ โครงสร้างที่เราออกแบบไว้ทาง finance เนี่ยนะครับ มันพร้อมถ้าบริษัทลูกขาดทุนเนี่ย NMG พร้อมจะใส่เงินเพิ่มโดย instrument ก็คือ warrant นะครับ คือถ้าต้องการเงินเพิ่มเนี่ย NMG ก็จะ exercise warrant เข้าไปใส่เลยนะครับ ทั้งใน ตัว NBC และ Nine ด้วยนะครับ Nine เราก็จะสามารถ inject เข้าไปได้อีก 200 กว่าล้านทันทีนะครับ ส่วน NBC เนี่ยก็เข้าไปได้อีกนะครับ
และด้วยเม็ดเงินที่จะลงทุนเพิ่มเติม ถ้าไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกัน หากเป็นเจ้าใหม่ นั่นหมายความว่าต้องลงทุนทั้งทรัพยากร ทั้งคอนเทนต์ และทั้งอุปกรณ์มากกว่าเครือเนชั่น นี่คือจุดแข็งค่ะ ที่ทางผู้บริหารของเครือเนชั่นประกาศ ว่าหลังจากที่ประมูลดิจิทัลทีวีได้นั้น สามารถที่จะออกอากาศได้ภายใน 30 วันตามกฎของกสทช.และที่สำคัญมั่นใจว่าจะมี profit margin ตั้งแต่ปีแรก
ดิจิตอลทีวีจะเหมือนฟรีทีวีที่เป็นอนาล็อกคือชั่วโมงหนึ่ง10 นาที แล้วอัตราค่าโฆษณา ที่ใช้ใน assumption นี้ก็คือว่า เราเทียบ Nation Channel ปัจจุบันเนี่ย ราคาเฉลี่ย โฆษณาของเราอัตราเฉลี่ยเลย ซึ่งถ้าช่วง prime time จะสูงหน่อย ช่วง non prime มันจะต่ำหน่อย ปีที่แล้วประมาณ 7,000 บาทต่อนาที อันนี้คือ assumption ที่ว่าถ้าเป็นดิจิทัลทีวีถ้าสมมุติเราเอาช่อง Nation Channel มาออกอีกแพลตฟอร์มหนึ่งคือแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลเนี่ย ราคามันควรจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณสัก 2.5 เท่า เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย คนที่ติดจานดาวเทียมมันมีมาสัก 60% ที่เหลือไม่ได้ติด ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีเนี่ย ตรงเนี้ยจะรับได้ เพราะว่ามันเป็นคลื่นความถี่ที่ไปทั่ว แล้วก็สามารถที่ดูนอกบ้านนอกอะไรได้หมด แล้วมันรับผ่านทุก device มันไม่ใช่ต้องมีจานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราคิดถึงคนดูที่เพิ่มขึ้นกับ rate โฆษณาที่ควรจะได้โดยถัวเฉลี่ย ทั้งวันเนี่ยประมาณ 17,500 ถ้าเทียบกับฟรีทีวีโดยทั่วไป ก็ ผมคิดว่าประมาณสัก 10%หรือ 15%เท่านั้นเอง คือดิจิตอลทีวีก็คือจริงๆ คืออนาล็อกทีวีนั่นแหละ คือเพิ่มขึ้นประมาณ 10%เพราะฉะนั้น assumption จะออกมาอย่างนี้ครับว่า ปีที่ 1 เราใช้ average occupancy rate คือ 10 หรือว่า 10 นาที เราขายโฆษณาได้แค่ 3 นาทีครึ่ง เฉลี่ยแล้ว 3 นาทีครึ่ง ซึ่ง ช่วง prime time อาจจะขายได้เยอะหน่อย อาจจะเป็น 8 นาที 9 นาที แต่non prime time อาจจะขายได้ 1 นาที 2 นาที ถัวเฉลี่ยกันเอาสัก 35%ก็พอ แล้วเพิ่มขึ้นส่วนค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าประมูล ค่าเงินลงทุนส่วนเพิ่ม ค่าโครงข่ายและ operation ต่างๆ เข้าไปนะครับ ก็คำนวณออกมาก็ปีแรก ผมคิดว่า นักลงทุนอาจจะถามว่าโอ้ปีแรกดีขนาดนี้เลยก็ทำไมกำไร เพราะว่า เรามีพื้นฐานตัว Nation Channel เป็นฐานอยู่แล้ว ถ้าทำใหม่ถ้า นักคือคนที่เข้าประมูลแล้วไม่ได้ทำธุรกิจนี้ หรือต้องทำใหม่เลยเนี่ย ผมคิดว่าปีแรกไม่ได้กำไร แต่นี้ที่เราได้กำไรมีกำไรขึ้นมา คือเพราะว่าเรามีพื้นฐานแล้วเราลงทุนเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักแค่ 30%เอง
ด้วยรักจากใจ คิดโซน โซนคิดของเด็กคิดซน
ช่องเด็กครับแต่ฝีมือไม่เด็กนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ โปรดสังเกตที่มุมนี้นะครับเราเขียนว่า Kids and Families นะครับผมย้อนหลังไปนิดหนึ่งเมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ Nine นะครับเปิดตัวนะครับธุรกิจ ทีวีนะครับ เราบอกว่าเราจะทำช่องเด็กที่ไม่ใช่มีเฉพาะการ์ตูน นะครับณวันนั้นเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยไม่มี choice เลยช่องส่วนมากจะเป็นช่องการ์ตูนนะครับ position ของเราเราบอกว่าเราจะทำช่องเด็กที่ดีที่สุด Kids Zone ของเราจับกลุ่ม target 4-12 นะครับเราทำกลุ่มให้ใหญ่ขึ้นนะครับช่องของเราเนี่ยนะครับจะครอบคลุมถึงครอบครัวและเยาวชนนะครับกลุ่มคนดูเยอะขึ้นเม็ดเงินโฆษณาเยอะขึ้นครับ ทีนี้นะครับมาดู assumption นะครับใช้หลัก assumption เหมือนกันแต่ว่าเป็นช่องเด็กก็ตีตั๋วเด็กนะครับ เมินละ ประมูลขั้นต่ำนะก็ประมาณ200นะครับเงินลงทุนส่วนเพิ่มอัปเกรดต่างๆประมาณ50เงินส่วนนี้ก็250 ล้านนะครับ ค่าโครงข่ายต่อปีครับตัวเลขเดียวกัน 30 ล้านบาท เวลาการออกโฆษณาและออกอากาศนะครับขายโฆษณาได้นะครับเราจะไม่เท่า 18 ชั่วโมงเหมือนช่องข่าว กับช่องวาไรตี้ของเราจะคิดแค่ 15 ชั่วโมง นาทีโฆษณาต่อชั่วโมงเท่ากันครับ 10 นาทีนะครับอัตราโฆษณานะครับเราใช้ค่าถัวเฉลี่ย 2 เท่าของค่าโฆษณาคิดโซนในปัจจุบันก็คือสตาร์ทที่ 7,500 นะครับอัตราเพิ่มของอัตราโฆษณา 10% ต่อปีก็ใช้ rate เดียวกันนะครับพอเรามาดูอย่างนี้เนี่ยนะครับ เวลา per year นะครับต่อปีเนี่ยจำนวน minute จะน้อยกว่าทางนี้เขาของเราจะเหลือประมาณ 54,750 นาทีนะนี่คือค่าใช้จ่ายปีแรกฉะนั้นเนี่ยกำไรปีแรกเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับพี่ๆเขาเนี่ยของผมเนี่ย profit margin ปีแรกน้อยมากแค่ 5% เด็กนะครับคลอดออกมาต้องคลานก่อน แต่ผมเดินที่ปีที่2นะครับผมเดินที่ปีที่2 profit margin ที่ 21% แต่ปีที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 จากคลานเดินผมวิ่งและที่สำคัญผมแซงพี่ๆเขาด้วย นะครับที่ปีที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ถามว่าทำไมตรงเป็นอย่างนี้ผมเรียนทุกคนเมื่อพบกับนักลงทุนช่องเด็กมี beauty อยู่อย่างหนึ่งครับคือเด็กดูคอนเทนต์ซ้ำๆฉะนั้นถ้าเราลงทุนคอนเทนต์ที่ถูกต้อง นะครับเราสามารถฉายได้ตามอายุของลิขสิทธิ์ฉะนั้นต้นทุนระยะยาวจะถูกกว่า
นอกจากคนข่าวของเนชั่นที่คับคั่งไปด้วยประสบการณ์ และพร้อมที่จะลงเตะในสนามพรีเมียร์ลีกแล้ว ในแต่ละปีแต่ละปีเครือเนชั่นกรุ๊ปยังมีการผลิตบุคลากรรุ่นใหม่ๆ ป้อนเข้าสู่วงการทีวีดิจิทัล ภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยเนชั่น นี่คือการตอกย้ำค่ะว่าเครือเนชั่นพร้อมแล้ว